มาแสงมืดกันดีกว่ารอบนี้การลงทุนมีความเสี่ยงสูงเอาร้อยใบพอ เอาตีห้าปล่อยเลทคนดู เออห้าทุ่มห้าทุ่มพูดผิดพูดผิดมาฮะแสงมืดหนึ่งร้อยใบ เอาให้มันมาก่อนนะ ให้มันผ่าก่อน ผมจะไปช้าๆนะผมจะไม่เปิดเร็วเหมือนคนอื่นนะเพราะมันเป็น ไอ ดี ผมเอง ไอ้หนุ่ม เองจะทำอย่างนี้กับข้านะ ขอแพนด้าแสง พาก่อนไหมเฮ้ยเฮ้ยเกม เฮ้ย ฮัลโหล ว่าแปลกละว่าแปลกละ ไปเอาอันอื่นก่อน <laughs> ไม่มีผ่าให้เห็นเลย หนักข้อ ค่อยๆมา โอ้โห ไอ้เฮีย ขอผ่าหนึ่งก่อนอะขอหนึ่งผ่าอะเออไอ้เฮียไม่กระตุกด้วย มาก่อนว่าผ่าหนึ่งไอ้เฮียให้รู้สึกสบายจงสบายใจหน่อยวะ เราย้ายแนวเดียววะคนดูแนวสิบสองนะแนวสิบสองนะมาแน่ถ้าแม่ไม่ว่า เขาเรียกว่ายั่วเลดก่อนยั่วเลดก่อนยั่วเลดก่อนเมื่อกี้มันผ่าไปแล้วหนึ่งไง เขาบอกว่าปกติสามสิบผ่าหนึ่งใช่ปะงั้นนั้นเดี๋ยวเราเปิดอันนี้สักสามสิบ สักสามสิบ นะครับสิบยี่สิบ สามสิบ สามสิบละ ไปฮะ อีกหกสิบใบไป นี่ตั้งแต่เล่นมา ไอ ดี ผมเองนี่ยังไม่เคยเปิดได้แสงมืดเลยนะแต่ ไอ ดี คนอื่นเปิดได้ครั้งเดียวแม่งยากจริง โอ้อีกภาคหนึ่งนะออกเดินกันได้ควักกระทบไหล่เดินกันเบียดแอดแอดแอด หนักข้อ ร้อยใบขอสักสี่ผ่า โอ้โหเฮ้ยหนักว่ะเฮ้ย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 เอาไอ้เหี้ยกูจะล้อตัวมึงเอามาเอา เอาเออไอ้เหี้ยผ่าสักที ไอ้เหี้ย พายแสงไง สามสิบเก้าใบ วันของเราไม่น่าจะมีจริง ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมจะดองสามร้อยละ นี่ร้อยหนึ่งก็ถือว่าเยอะนะสำหรับผมอะ โอ้โห โอ้โหผ่าก่อน ผ่าก่อน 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 ผ่า ผ่า โอ้โหผ่าน้อยมากรอบนี้ผ่าน้อยจัด เกม เกม โอเคมีผ่ามาให้เห็น เฮ้ย ไม่มีอะไรเห็นมันแบบตัวใหญ่ๆดีก็เลยเฮ้ยไปก่อนอัศวินช็อกโกมืดกูเปลี่ยนแล้วกูติ๊กเหล็กอัพบ้าง ผมไม่ย้ายแล้วครับผมอยู่เนี่ยแหละ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยออมไอ้เหี้ยกูซ้ำเหรอกูได้ออมมือซ้ำ ซ้ำไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรแต่ถือว่าออกถือว่าออกถือว่าออกแล้วเอาเปิดได้แสงมืดแล้วตัวฉันนี่คนนึงไอ้เหี้ยตัวมีต้องเยอะต้องแย่ทำไมออกตัวซ้ำวะแล้วตัวแม่งไม่ค่อยมีใครใช้แล้วด้วยแต่ของแท้นะแนวสิบสองของแท้นะผมไปแลกเลยดีกว่าผมว่าอีกสิบสองใบเนี่ยเผื่อฟุกออกสักตัวหนึ่งอันนี้ใช่หรือไม่ โอเคเอาวะไอ้เหี้ยสิบใบเผื่อฟงเผื่อฟุกวะไอ้เหี้ยพอติ๊กปุ๊บแม่งออกเลยว่ะคนดูติ๊กดีกว่าวะเมื่อกี้มันเพิ่งออกห้าดาวมาเราไป เราไปคล้าก่อนเราไปค้าก่อน ค้าสักร้อยหนึ่งค้าสักร้อยอ้าวตกใจ ผมได้แล้วนะแสงมืดไอดีตัวเองถือว่าได้เล่นเกมนี้แล้วครับ ใครยังไม่ได้ถือว่าคุณยังไม่ได้เล่นนะแม้ว่าคุณจะเล่นมาเก้าปีสิบปีแต่คุณเปิดไม่ได้นี่ถือว่าคุณยังไม่ได้เล่นนะ โอเคขาดอีกห้าขาดอีกห้าขาดอีกห้า เอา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 มีมาให้เห็นกินฟงกินไฟ เอ้ยแต่สกอร์ส้มท้ายสุดแล้วเราเก็บไปมันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วปะ นอกจากจะต้องรอมอนใหม่หรือไม่ก็คอแลบเอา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  เอา มาไม่หยุด <laughs> ไอ้เหี้ยมันกำลังมาวะ ตอนเนี้ยเออ เปิดฟุกฟุกได้เยนเนเฟอร์น้ำนี่ก็จบเลยนะ เดี๋ยวไปย่อยจินไฟนะเดี๋ยวขอเปิดอีกนิดนึงก่อน เมื่อกี้มันมันออกห้าตัวออกเยอะจัด อืมไม่เยนเนเฟอร์น้ำไปว่า อ่ะสอดท้ายสุดท้ายสุดท้ายมาสอดอะไรล่ะ โอเคเอาแค่นี้แล้วกันเอาแค่นี้แหละ ห้าใบ จัดให้เด็กมันดูถ้ามันจะออกมันก็ออกเว้ยอ่ะเราเพิ่งซื้อมาใหม่มันดูสดไง มันดูแบบอุ้ยไอ้นี่มันเพิ่งเอาแสงมืดมาใหม่สดเกิน ไปอีกสักทีหนึ่ง ล้อหลอกก่อน โอเคสิบเจ็ดใบพี่ชาย ผ่าแล้วหมุนผ่าแล้วกระตุก ผ่าแล้วหมุนผ่าแล้วกระตุก ไอ้เหี้ยจะผ่าหรือเปล่าว่าสิบเจ็ดใบนี้ <laughs> โอ้โหเงียบ ผ่าไอ้เหี้ยสี่ดาวกูเอาขอแค่ผ่า เฮ้ย เหล็กกำลังร้อน เรามาต่อที่คัมภีร์รวมธาตุในตำนานนะครับ สี่ถึงห้า ดาวตรงนี้ขอให้หลุดแสงมืดมันมีคนเคยหลุดอยู่แล้วถูกไหมสิบเอ็ดใบห้าดาวหนึ่งเป็นอย่างต่ำ โอ้โหไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้น ไปแล้วหนึ่งอัศวินแห่งความตายโอ้เท่ว่ะ ไม่แสงมืดก็ขอเยน้ำวะ จบจบ จิ้งจอกเก้าหาง ธาตุน้ำเยอะจังวะ มันกำลังจะส่งสารให้ว่าเราเฮ้ยมาแน่เยเนเฟอร์น้ำพี่บอกก่อน กระตุกเล็กน้อย กระตุกปลอมไอสัตว์เฮ้ย เฮ้ยน้ำอีกแล้ว น้ำมาเยอะอย่างงี้ โอ้ยน้ำน้ำจริงว่ะเกมถือว่ากวนตีนนะผมบอกเลยคนดูหกใบ เองจะไม่ได้ห้าดาวเลยเหรอ และ โอ้ เป็นเยนิเฟอร์สี่ดาวนะครับเฮียไม่มีห้าดาวหนักจัด อุ้ย ตัวใหม่นะครับก็ถือว่าดีอยู่ ตัวเก่งเหรอเอา เฮ้ยถือว่าคุ้มค่าอยู่ มาละห้าดาวมันมาล้อหลอกแล้วเราต้องย้ายก่อนเราต้องย้ายก่อนย้ายโซนก่อน แม่งเราไม่ใช้ปีกทำไมตัวใหม่ออกรัวเลยวะ โอเค สามใบท้ายพี่เผลอช็อตเนี้ย ไม่มีอะไร สองใบท้าย แล้วเยนิเฟอร์น้ำ ยังไม่มาครับคนดูคงไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกสองเดือนสามเดือนข้างหน้าอ่าว่างๆแล้วก็เปิด ขำๆสักสองอ่ะร้อยสองร้อยใบแล้วกันก่อนจากก่อนจากก่อนจาก เฮ้ยเอาห้าดาวสักตัวหนึ่งดีกว่า เผื่อหลุดลงหลุดเลทเยนนิเฟอร์น้ำมาจะได้จบจบไป มันไม่ออกห้าดาวเลยวะ คือผมกะได้ตัวหนึ่งแล้วพออะไรที่แต่บางทีหกร้อย ใบมันใช่มันใช่ว่าจะออกนะเนี่ยคนดู แต่พูดถึงเดี๋ยวตัวใหม่มาแล้วก็ สกอร์เราก็ตันอยู่ดีวะ ผมเติมอยู่แล้วไง แต่เห็นเขาบอกว่าสุลต่านนะชอบเอาสกอร์ส้มมาเปิดแล้วก็ไปแลกแสงมืด ไอ้นี่กัน เปลืองนะว่ามันเปลืองที่หายเลย โอ้ย ไม่ออกจริงนะเนี่ยคนดู โอ้ไม่มีห้าดาวเลยเหรอวะ ดวงไม่ได้จัดจัดผม บอกเลยปกติสามร้อยจะออกแล้วเออน่าดิ นี่ไงมาละ เป็นตัวเดิมเนี่ยสามร้อยออกหนึ่งพอดีเฮ้ยสี่ร้อยเลยนี่หว่าผมพักก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณทุก follow ผมบอยไม่ได้รู้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ